ในโลกอะไรโอ้โหยืนกินวันนี้
โอ้
มันไม่เห็นหรือไม่เห็น
โอ้โหโอ้
โอ้โห
ดินไม่ตา
อา
เบล
เดี๋ยว
มานี่มานี่พาแม่พาแม่
แซ่บ
เออ
ก่อน
เดี๋ยวไปเร็ว
โอ๊ย
โอ้ขนมจีนพี่ดุดดิว
ขนมจีนพี่ดูดดิวค่ะ
จัดไปลูกมากินพี่น้อง เห็นเพิ่นกินหลายหลายก็ลุยเลย นี่พี่น้อง ตามรอยพี่ดุดดิวเด้อพี่น้องเด้อมือสั่นถึงนะวันนี้
อยากกินแล้วลุง
เอาเลยลูกเอาเลย
สอนเพื่อนลุงหนุ่ยมึงมึงจ๋าสอนเพื่อนลุงหนุ่ย
อืม
เพื่อนหลังบักงาม
มันต้องช่วงเข้ากันบ่หรือยังไงอืม
บ่รู้
มันต้องชง
เขาให้มากินขนมจีนมึงไปรีวิวซ่อนกูเห็นอีหยังเขาก็หูตัวว่าด่ามมันงอมันก็จับด่ามมันทำไมเขาก็บ่หูตัวอุ้ยเบิกนี่ เอาละกูมันนี่เอา
แกคน
เส้นตื้นอีกเหรอเอาคนมึงนะคนเอาคนเอาเนี่ย
ลุงจ๋าทันได้ซิมอยู่
เสียเบิ้ลละจ้าเอามาหมดได้ไปเอากินแล้วกันครับเราเผ็ดอยู่เด้โอ้บังขนมจีนตำมีคือเก่าพี่น้อง นี่โอ้ยบ่ใส่พริกอีกบ่สะใจละแต่ว่าก็กินคือเพิ่นนี่ล่ะเอ้ามาเสียบเพิ่นได้ล่ะเนาะหอมปลาแดกอืม
หอมปลาแดกแซ่บปลาร้า
กล้วยตัวนี้คือกินคำใหญ่ค่ะวะ
อุ๊ย
แม่นว่ากูบ่เนาะ
บ่ลุงจ๋าว่าภาวะข่อยแน่นอน
อืมอืมอืมครับ
อืม
นะยำโพดโพด
อืม
แปลกเนาะแต่บ่แม่นลุงบ่แม่นลุง
มันคือดอก
แม่น
อืมหัว
อืม
อืม
เฮ้ยมันกุ้ง
อืมมาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันครับมาเด้อน้องทั้งไก่ทั้งไก่ครับ
โอ้ยคุณนะ
อืม
เสียงกินพ่อกล้วยไม่ได้กินเสียงดังค่ะ
แปลกๆอ่ะ
หืม
บ่แม่นบ่แม่นป้าจักสิว่าลุง
ไม่เสียงดังเนี่ย
ไม่เอาไม่ใช่ เราไม่ร้อนไม่ร้อนตู
อืมอืม
แกกู
อืม
ป้าดพ่อแขวมันแบบยำปวดปวด
ค่อยๆว่ามันลงดอก
กลืนบ่ได้ไม่ยำเนี่ยกลืนเอา
เอาแม่นเฮาเอ้าคุณคุณยำพังยบพังยำค่ะ
มันคุณจะเป็นข้วยเนาะ
อู้ยปากบ่ได้ว่าลุงปากสิกล่าวว่าลุงป่าหมายถึงควายบ่ได้หมายถึงลุง
อืม
โอ้ยโอ้ย
สี่
ทำบอลมื่นอืม
อืมอยากอืม
อุ้ย
ยางลงมาจะเป็นลมเลยเบียร์
หวานนะลุง
มันต้องคอยเนาะ
ครับ
คอยไปเบิ่งจะเปียกัน
อุ้ย
เนี่ยบุญนาหน้าครั้งนี้หนีตัวนี่เป็นหนามเลย
มัน
บ่มีมีหัดมีมารยาทได้แล้วคนกี่คลิปเด้ออันนั้นก็ดี
ไอ้แม่มีมารยาท
โอ้ย
เหลือใจมึงเด้อ
มันเรียน มันไปเรียนมันเรียนคนนั่งกินไม่ได้แบบนี้
เกลียดเด้อ
แก
เบียร์เบียร์ควายมันก็กินเสียงดังแท้พ่อเบียร์
กินคำใหญ่
กินข้ามใหญ่พร้อมเนาะกล้วยก็ได้
แม่ง
อืม
เอาลุงคือกัดคำหน่อยแท้
น่ะเสียงหย่ำพุ่นน่ะ เบิ่งที่น่ะสาวหยาแต่ละเทื่อ
อืม
แต่ปะ
อืมแข็งนะลุงกินคำหน่อยนะ
โอ้ น่ะเบิ่งที่น่ะมันหย่ำแต่ละเทื่อกล้วยก็ได้
อย่าหยำเด้อย่าหยำเด้กินคนเด้
ปล่อยนั้นงั้นทิ้งควาย
สามารถกินไหมลูก
ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้ยผักเหี่ยเบิด
โอ้เปิดกุ้งข้าข้อกูจ้ะเอาน้ำมาเนี่ยใส่น้ำ
อืม
โอ้ยน้ำก็ไม่กูกินบานนี่โอ้เปลือกกุ้งข้าวข้อกันย้อนว่าบ่ยำนี่ละ
แต่แล้วแบน้ำบ่
โอ้ตายเลยบัดนี้ไปเอาน้ำมาทำไมอะ
เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้
โอ้ยลงแล้วลงแล้วแล้วโอ้
ไม่ให้ป๊าป๊า เร็ว
ตายละบานเนี่ย
ค่าขอ
ลงแล้วโอ้
อ๋ออ้วนเป็นไร
เปลือกกุ้งข้าคองเนี่ย
เอ้าทำไมไม่เคี้ยวดีๆอ่ะ
เกี่ยวหยังเกี่ยวดังพวกเจ้าก็ว่าคือข้วยเนาะกูย่านกูว่าคือกูว่ากูตละเกือบตายอืมกินไหมลูก
หืม
ขอบคุณครับ
ป๊าป๊า
ครับ
ป๊าป๊าทำไมทำไมกินคำใหญ่เกิน
ไม่ได้กินทำไหนลูกอืม
ป๊าป๊าทำไมกินคำใหญ่เกินอ่ะ
คำนี้
คำ
คอคอแข็งด้วย
คำเล็ก
ปาดตัว
มีแต่คนกินคำหน่อยนี่
ฮะ
คลิปเดียวหาคนอันเนี้ย
อันนี้
อันนี้
อ่ะ มาสวัสดีเอากินไหมกินปลาไหมเอา
อันนี้
ไม่กินโอ้หักเลย
เจ๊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 
อื ม
มากินมา
กินคำเล็ก
อืม อืมกินโชว์ดิสวัสดีครับก่อน
เจ๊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 อายุเจ็บค่ะ
เอาครับก่อน
สวัสดีครับ
พี่จ๋าว่ากินไหม
ๆไม่เป็นไรครับ
ครับอืม
เลยเอาเลยอย่างนี้เลย
อะไรอ่ะ
อืมเส้นเหมือนเส้นก๋วยจั๊บเลย
ไม่เผ็ดนะเอาไหม
อยู่กินไหม
อืม
ถุยเจ็บ
นี่ไง นี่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 เส้นนี้นี่
ชิมดูชิมดูไม่เผ็ดชิมดู ไม่เผ็ดชิมดู
ไม่อย่าให้ลูกกิน อ่ะหนูหยิบเลย
จะจะกินก๋วยเตี๋ยว
พี่พัน
อืม
กินไหม
กินดูดู
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่จานใส่จานใส่จาน
ยาว ยาวเกิน
ยาวเกิน
โอ้โห
โอ้โห ดูดดิดหลด
เป็นไงลูก
อุ้ย
ไม่อร่อยไหม
ไม่เผ็ดนะ
ไม่เผ็ด
เห็นไหม
อุ้ยวายุเก่งอ่ะ
เห มือนนรกเลย
ไม่ได้หรอก
อ้าเผ็ด
เอาอีกไหม
ไม่เห็นเผ็ดเลยวายุ
เอาอีกเอาอ่ะกินอีกอ่ะหยิบมาเลยเดี๋ยวหยิบมาเลยอยากกินอะไรอืมอร่อยลูก
ผมเผ็ด
เก่งมาก อืมนั่นแหละโอ้โหสูตรเลย
ป้าได้กินได้บอกพีชเลย
ของแท้เนาะ
เอ้า
เส้นนี้ลูกใช่เส้นนี้เลยนั่นแหละ
ลูกไผบ่ต้องสืบ บ่ต้องสืบเลยว่าลูกไผโอ้ย
อื้อ อืม
เจ็ดเจ็ดหน่อยพี่จ้า
อืมไม่เอา
มาลูก
เจ็บมือมา
มา
โอ้ยคุณคนผู้ดัง
ไม่ต้องลองหรอก ให้ตรงเลย ตรงเลยพี่เออวายุขยับไป เออ ขยับหน้าไป
อ่ะเนี่ยอ่ะไหนลูกอะไรโอ้โหยืนกินวันนี้
โอ้โห
มันไม่เห็นลูกไม่เห็น
โอ้โหโอ้
โอ้โห
ดีนะจ้า
อ่า
เบล
เดี๋ยว
วันนี้วันนี้พาแม่พาแม่
แซ่บ
เออ
ก่อน
เดี๋ยวมาเร็ว
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ พอเป็นถั่วซะเนาะ
เป็นไง
อ่ะ กินลูกกิน
หายยัง เดี๋ยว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 อ่ะ
อืม
หายไหม
อืมโอ้โหโอ้โหมันกุ้งมันกุ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่มาด้านนี้ โอ้ยตายแล้วลูกคอย ดูดแห้งไรดีดเข้าตาจ่อย
อีกไหมลูก กินอีกไหม
หายยัง
ไปแล้วพี่น้อง
ดูดแห้งไรอืมหายแล้วอยากกินอีกเนี่ยโอ้มาแล้วเริ่มมาแล้ว
อะไร
โอ้
เอ้าสิกินอีกบ่บ่ลาบบ่เอาดูนั่ง
อืม
จะกินกุ้งไหม
ตัดเป็นให้ลูก
นั่งนี่นั่งนี่ไปฮะ
ออก
นั่งปะเอาเอา
กินท่าเดิมอยู่ครับ
นี่คือเก่งค่ะ
อืม
อืม
เอาผักบุ้งเลยหน่อยผักบุ้งโชว์หน่อยเนาะ
ชัวร์ชัวร์เออ
ขอครับ อืม
ฟังท้ายให้ว่าอายุเลย
อืมนี่อ่ะจับเอาจับเนี่ยอืมนี่
เก่งเขาวะ
เขาจะกินผักด้วย
โอ้
อื้อหือเดี๋ยวคนกินแน่เลยพี่น้องแบบนี้ อืม